ECU สวัสดีครับนะฮะ ตอนนี้เรา เดินทางไป นะครับไปจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องนะครับ จากสุรินทร์นะครับเราจะไปศรีสะเกษนะครับ ไปอะไรไปทำไมไปยังไงนะครับเดี๋ยวเรา นะครับพา FC ทุกท่านไปดูเนาะแต่ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านมาดูนะครับ บรรยากาศ การเดินทางของพวกเราด้วยนะครับนะวันนี้มีใครมาบ้างเลย ดูนี่วันนี้ก็เอกกี้ซียูเป็นคนขับสวัสดีครับนะครับ
ครับ
แล้วก็
พาแม่
เด็กๆคุณยาย
เด็กๆแม่
ครับ โน่น
ครับ
นะฮะตอนนี้ เราเดินทาง น่าจะใกล้ถึง จุดหมายแล้วพี่น้องแต่ว่าข้างทางสวยงามมากเลยแถวนี้ ทำนาปังด้วยโอ้ นะครับผมเพิ่ง รู้ว่าแถวนี้ก็ทำนาปังด้วยเหรอ นะครับแม่เขายังงงเลย ไม่แน่ใจว่านะครับเขาทำข้าวพันธุ์อะไร นาปังทำข้าวพันธุ์ข้าวเจ้าหรือเปล่าพี่น้องไม่รู้เนาะ นะครับแต่ว่าที่สุรินทร์นี่คือข้าวหอม105ข้าวหอม115นี่คือดังระดับโลกพี่น้อง นะครับ นี่ตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศข้างทางกันไปเรื่อยๆครับ นะครับถนนร่มรื่นมากเลยพี่น้อง FC นะครับดูแล้วก็สบายตาครับขับรถไปเรื่อยๆก็สบายตานะครับ แต่ตอนนี้เราก็ เดินทางมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็เลยขออนุญาตอัปเดตนะครับว่าเราถึงไหนยังไงไปไหนวันนี้นะครับ ไม่ได้ลงคลิปไปต่อเนื่องเมื่อเช้านะครับ พี่น้องโอ้โหดูพุ่มไม้ข้างหน้าสวย สวยงามมากเลยครับ ขอพาทุกท่านมาชมถนนสวยๆงามๆนะครับถนนสวยๆงามๆ นะครับระหว่างสุรินทร์นะครับสุรินทร์แล้วก็ผมจะเดินทางไป ศรีสะเกษนะครับถนนเส้นนี้ก็ สวยงามใช้ได้นะครับถนนวิ่งดีเรียบเลยพี่น้อง ไม่มี การขรุขระเลยนะครับ ตีเส้นไว้อย่างดีเลยพี่น้อง นะฮะทางโค้งนี่โอ้งามงาม อุ้ยเป็นเนินลงด้วยพี่น้องโอ้เป็นโค้งโอ้โห
โอ้
ว้าวสวย สวยอ่ะจุดนี้สวยมากเลย นะครับสวย นี่เป็นไงพี่น้องนี่เป็นไงนู่น โอ้โห บรรยากาศ เหมือน เราไปเที่ยวต่างประเทศไหม คล้ายๆไหม
คล้าย
<laughs> เป็นไงล่ะครับนู่นไกลๆเลยนู่นครับ จุดหมายปลายทางเรานะครับพี่น้อง นะครับ ว่าเดี๋ยวเราไปดูอะไรไปเจออะไรนะครับเอกกี้ ซียู ค่อยไปเซอร์ไพรส์กันหน้างานพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวจะว่าไปตรงนู้นดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเราว่าไปนู้นส่วนคลิปนี้นะครับ ขอนำพาทุกท่านมาดูการเดินทาง เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องว่าเราได้ออกเดินทางแล้วเราจะไปไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้า
เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด
ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย